รอบก่อนแต่งหน้าดินแล้ว น้ำแล้ว เหลือไฟกับลมจะได้อะไรมาลุ้นกัน เฮ้ย ได้ธาตุไฟทุกคน รอบนี้เนี่ยขอแต่งธาตุไฟที่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ เรามาดูกันเลย ฟาอันใช้แป้งเมลิน ยู วี Powder Cake จะบอกว่าแป้งเมลินเนี่ยมีความพิเศษเพราะว่าป้องกันแสงสีฟ้า มลภาวะ และที่สำคัญเนี่ยปกปิดดีมาก เนียน ติดทนตลอดทั้งวัน ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ในแสงแดดด้วย มีวิตามิน A และ squalene oil ที่ช่วยบำรุงให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื่น ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสดูเป็นธรรมชาติ กันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบ และช่วยซับความมันบนใบหน้าด้วยนะ ก็จะได้ finish look ประมาณนี้เลยทุกคน เป็นยังไงบ้าง ไฟร้อนแรงใครเนี่ยจะสู้ มั่ว